ฤดูการหว่านข้าวแล้วนะคะทุกคน อันนี้เครื่องหว่านนะคะ พันธุ์ข้าว แล้วก็รถปั่นนะคะ ไถแล้วก็ปั่นกลบข้าวที่หว่านนะคะ ฤดูการหว่านก็มาถึงแล้วนะคะ ของปีหกเจ็ดนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นเครื่องหว่านข้าวนะคะ จ้า มีรถปั่นกลบนะคะ ไถแล้วก็ปั่นกลบค่ะ เจ้าของเครื่องนะคะ เขาบอกว่าใช้ดี มันเร็ว เดี๋ยวดูวิธีการใส่ข้าวในเครื่อง เครื่องหว่านข้าวนะคะ
คือดักจีรវាក៏បាន ស្រួល
ดักโอ้ ดักจีดกับบาน
បាញ់ បាញ់ជីរ
อ๋อ ใส่ปุ๋ยก็ได้นะคะ ปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยน้ำได้ไหม
ทีน้ำไม่ได้ต้องคุยเม็ด
ไม่ได้ อ๋อ เราดูเขาเท พันธุ์ข้าวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องน้ำมันนะคะทุกคน เดี๋ยวดูวิธีการใช้งาน ใส่เกือบเต็มเนาะ พอปิดฝาได้
สามพันห้าโว้
เครื่องนึงนะ
อืม
โอ้ สามพันห้านะ เครื่องหนึ่งตัวเนี้ย สามพันห้าบาท สามพันห้าร้อย เดี๋ยวดูตอน ตอนเขาพ่นหน่อย เปิดเครื่อง เปิดปิด จะมีปุ่มเปิดปิด ดึง ดึงสตาร์ทเหมือน เหมือนเครื่องตัดหญ้าเนาะ เครื่องติดแล้วนะ ก็จะเปิด เครื่อง ข้าว พันธุ์ข้าวมันจะออกมาตามรูด้วยนะคะ จะมีหว่านสองแบบนะคะ แบบหว่านใส่ถัง ใส่ถังแล้วก็เดินหว่านนะคะ ใช้มือหว่านเอา